โอเคครับพบกับเกมที่ชื่อว่า Sanity Loop เป็นเกมที่ค่อนข้างจะดีเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ยังมีแค่ demo อยู่นะครับคนแต่ว่าเสียงดังมากเลยเวน โอ้โห เสียงข้างหน้ามันปรับไม่ได้หรอวะ ไอ้ว่าเป็นเกมดูน่าเล่นนะครับ เราเล่นกันเลยดีกว่า เกมจริงยังเหมือนเป็นแค่ demo มั้งครับ แต่ตอนนี้คือมันลดจาก100 บาท เหลือเท่าไหร่ไม่รู้ สตาชิโอเคสตาชิชะเธอมา40 นาที late เลยนะ จริงเหรอ เธออยู่ที่ไหนเนี่ย เออ ผมไม่ชอบคนมา late นะทุกคน กูจะ late ก็ตาม แท็บเพื่ออ่านแชท โทษทีฉัน late ผู้หญิงที่อะไรชื่อสตาชิ เธออยู่ไหนเนี่ยมัน40 นาทีแล้วเนี่ย ฉันเนี่ยอยู่เนี่ยแล้วก็รอแป๊บนึงฉันก็ถึงแล้วเนี่ยฉันอยู่ยืนนั่งเดี๋ยวเขาเรียกว่านั่งอยู่ในคาเฟ่เนี่ย แฟนอะไรนะครับมาช้า40 นาทีไม่เห็นความสำคัญของเราหรือว่าอะไรอ่ะ คือ กูเป็นฝ่ายรอนะเว้ย แล้ว40 นาทีเนี่ย กูทำอะไรได้อย่างอื่นไม่มากมายไปวิ่งไปใน ควรจะให้ความสำคัญนะครับเวลาเรานัดกันนะแต่ว่า กูก็ late ไง <laughs> กูพูดมาขนาดนี้กูก็ late กับเพื่อนกูไง แชทโอ้ my god นี่เหรอแฟนเราแม่เจ้า สวัสดีมาร์ค <coughs> กูชื่อมาร์ค กูชื่อมาร์ค แองสตอมอ๋อไม่ใช่ผิดมาร์ค สวัสดีสวัสดีมาร์คขอโทษที่ฉัน late นะเธอเนี่ยเหนื่อยดูเธอแบบไม่ดูเหนื่อยเหนื่อยนะมาเออใช่ไหมอ่ะ เนี่ยหัวหน้าฉันเนี่ยให้งานฉันเพิ่มนะอ๋อ เออมาพูดละมาเล่าให้ฟังเลยมาเป็นไง ถ้าเรื่องงานเนี่ยโอเคเข้าใจมาช้าเพราะว่าบอสโง่อะไรเงี้ย เออแล้วนายเนี่ยเป็นยังไงล่ะ job หางานได้ยังอ่ะ ฉันส่งไปเรื่อยๆแต่ไม่มีใครตอบเลยอ่ะน่ารำคาญจริงๆเลยฉันน่าจะถามบอสนะว่าจะเปิดให้ไหมอ่ะ บางทีเขาอาจจะแบบ หางาน <laughs> งานทั่วไปให้ทำได้น่าจะดีมากเลยขอบคุณเออเราตอบนี้ไป ใช่ ฉันเนี่ยจะถามเขาพวกนี้นะเธอเนี่ยเหนื่อยหรือเปล่าที่หางานเนี่ยเช่นที่คาเฟ่หรือ ร้านอาหาร เออฉันไม่มั่นใจเหมือนกัน บางทีอาจจะมีอะไรที่ เกี่ยวกับงานแบบงานที่เราเรียนมาทุกคนไม่ใช่แบบว่างานแบบไทยใช้แรงงาน เดอเออ ช่วยจริงด้วยก็ ไม่น่าจะ อย่าไปหวังบอสฉันมากนะพยายามหางานต่อไปนะจ๊ะ ที่ หา อะไรว่าศูนย์หางานโอเคขอบคุณไม่ต้องห่วง เธอ เห็นอะไร เห็น ห้างที่มันเปิดใหม่ยังอ่ะ ใช่มันดูดีมากเลยอะแบบเสื้อดีๆอะนะฉันจะไป เสื้อสวยๆเดี๋ยวฉันจะไป ซื้ออาทิตย์หน้านะเราอยากซื้ออะไรอ่ะ โอ้มาร์ค เธอน่าจะลืมนะ วันเกิดฉันอะคืออาทิตย์หน้า เอ่อ ฉันขอโทษไม่เป็นไร เธอเนี่ย ต่อเธอเนี่ยเชิญฉันมาอยู่แล้วน่ะ ศุกร์หน้า เราน่าจะได้เจอกันนะ นะครับครู ถามไหมเออขอบคุณ เคทไมค์และเจสสิก้าเนี่ยจะมาด้วยนะจ๊ะ ดีมากเลยแล้วแบดล่ะ เราเนี่ยคุยกันเรื่องนี้แล้วนะว่าเราเนี่ยเป็นแค่เพื่อน เออขอโทษแล้วกัน ฉันไม่อยากจะพูดมันนะ เธอเนี่ยไม่อยากพูดถึงมันนะฉันแค่ถ้าบาสเข้ามาด้วยก็ฉันก็จะยินดีมากเออนั่นแหละ กิ๊กแน่นอนสัตว์ กูแบบตอบดีๆไปก่อนนะทุกคนเราไม่แบบก้าวร้าว เออวีเราเนี่ยมีความมีแบบมหัศจรรย์ไทม์มาก เลยนะจ๊ะอย่าลืมเกี่ยวกับวันเกิดของฉันเออฉันไม่ลืมหรอก กูที่รีบตอบเพราะกูขี้เกียจคุยแปลเยอะ ไม่ใช่อะไรหรอก แล้วไงทำไมเราไปทางกับแฟนสาวไม่ได้เอาแล้วนี่ใคร รอแฮน มาแล้วทุกคนเฮ้ยเราเนี่ยได้ยินนะว่านายอยากได้งานอ่ะ เสือจริงเลย ฉันได้ยินที่คาเฟ่อ่ะน่านายต้องการงาน อย่ามายุ่งกับกู อย่าแบบหาฉันผิดเลยนะฉันไม่ใช่พวกไซโคหรือพวกแปลกนะฉันแค่อยากช่วยนาย ช่วยเหรอเราไม่เธอไม่รู้เลยว่าฉันคือใครอ่ะ เพราะฉันอ่ะเห็น นายในแบบแต่รูปแบบนะฮะ แล้วก็เนี่ยเป็นแบบโอกาสที่นายจะทำให้ชีวิตเนี่ยง่ายยิ่งขึ้นคนขาย seller อาคอนอิสมันเป็นงานที่ดีมากเลยแล้วก็ มันเหมือนแท็บเลยอะ มันเหมือนกับดักเลยไม่มีอะไรหรอก แค่อยู่นิ่งๆแล้วก็ขาย แชทบางครั้งกับแขกแล้วก็ เราคนนี้ก็มี character ของเราอยู่ ก็อย่างแต่ว่าสิ่งที่สำคัญนะก็คือที่นั่นมันเงียบแล้วก็ มีมัดเงินให้เขาให้จ่ายให้อะไรอะ จ่ายให้มากพอแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือบรรยากาศนายต้องเข้าใจว่าคือนะโอเคฉันค่อยคิดค่อยคิดนะ คิดงั้นเหรอแต่จำไว้ว่าโอกาสไม่เคยมาซ้ำสองนายเนี่ยรักงานของนายมากเลยนะ นี่มันแปลกจริงทุกคนมันเป็น call center แน่นอนไอ้เหี้ย แต่ว่างานก็ส่วนน่าสนใจอยู่นะครับทุกคน ถ้ามันให้เงินดีนะฮะแต่มันจะเป็นเงินเทาอะดิทุกคน ฉันน่าจะเช็คมานะฮะฉันจะไปที่ bus station ก็คือ bus station คืออะไรก็คือ รถเมล์นั่นเองนะฮะทุกคน เออแต่ว่าเกมเนี้ยมีให้ตอบอะไรหรอกแบบโอ้นี่คือตัวของเราที่สุดฉันก็ได้กลับบ้านสักทีอ่ะ มีให้ตอบแบบฉันจะต้องไปอาบน้ำ คือแบบว่ามีให้ตอบแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะตอบแบบ อีไทยแลนด์คืออีดิ คือมันเป็นภาษารัสเซีย เกี่ยวแดกจากตู้เย็นเลยเออ คือยังไงแดกแดกแดกอ่ะแดกให้หมด แดกให้หมดตู้เย็นเลยทุกคนครับไม่มันมืดจังเลยอ่ะไม่เปิดไฟหรอวะ มา หมดตู้เย็นหมดตู้เย็นหมดตู้เย็น กินเยอะตู้ใหญ่นะทุกคน กินเยอะตู้ใหญ่เกี่ยวแล้วเนี่ยหมดแล้วไอ้เหี้ยแดกจนหมดแล้วเนี่ย คือเบอร์ช่วยเปิดไฟหน่อยได้ปะคือมองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลยมึงอาบน้ำได้ไงอ่ะ มองหาอะไรเห็นเนาะ เป็นไม่รู้เป็นเกม ผีทุกเกมเลยนะทุกคนมันชอบปิดไฟมืดๆคือกูไม่ได้กลัวผีหรือหาอะไรหรอก อ๋อเนี่ยไฟ กูหาตั้งนาน อ๋อเนี่ยมีประตูตรงนี้ด้วย password กูไม่รู้2002ไอ้เหี้ย Windows XP ทุกคน แล้วรหัสคืออะไรเอ่ยกูไม่รู้ไหมเนี่ย มีบนโต๊ะปะ C3V7E5 C3V7E C3V7E5 โอเค C 3E7E5 เหรอไม่รู้ V C3V7E5 โอเค ทำไมเป็นภาษาไทยวะ C 3 E 7ไม่ใช่ดิ V 7 E 5เออ โอ้ my god วิดีโอ HP กูคิดถึงมาก เกมอะไรอะ ยังไม่มานะครับ Security Guard Security โอ้โห งานมึง Anesthetic Door Restore โอ้นี่ไงอุ้ย นี่ไง ให้เยอะจริงๆด้วยแล้วน้องงานนี้แหละ ฉันไม่มีช้อยอ่ะ มันเป็นสิ่งเดียวที่ฉันต้องได้ทำ เฮ้ย นายน่ะ รับงานฉันแล้วนะ นายมาคืนนี้ได้ไหมอ่ะ เออ คืนนี้ได้เหรอ มัน ไม่กี่นาทีที่แล้วเนี่ย โอ้โหคุยแล้วมาก เราไม่สามารถแบบทำพรุ่งนี้ได้เหรอ ฉันเข้าใจนะ แต่ว่าเราเนี่ยต้องการคน มาทำตอนคืนนี้เลย สามารถมาทำคืนนี้ได้ไหมไม่รู้เหมือนกันอาจจะฉันอะมันค่อนข้างจะดึกแล้วอะ ฉันต้องมีบางอย่างต้องทำงานทำด้วยอะธุระส่วนตัว ฉันต้องการมากเลยตอนเนี้ย มาด้วยอย่างน้อยมาด้วยไหมเรา quick chat เราก็แบบเหมือนมาเร็วๆอะ เอาก็ได้ฉันก็เดี๋ยวมาแป๊บนึงแต่ฉันต้อง40นาทีถึงจะไปถึงจะ get ready นะจ๊ะ โอเคเลย มาที่ Evergreen Park นะฮะ Maple Street แล้วก็ จะมาสายด้วย แปลกไอ้เหี้ยฆ่ากูลงไปฆ่ากูไปฆ่าแน่นอนฉัน คือมันไม่มีคือทุกคนต้องเข้าใจนะครับทุกคน คนที่หวังดีหรือแบบ เราเนี่ยต้อง turn right ก่อน จะออกไปทำงานซะเลย คือทุกคนต้องเข้าใจนะคนที่หวังดีในสังคมเราอะมันก็มีแต่มันมีน้อยทุกคน มันไม่ใช่แบบว่าอยู่ดีก็มาทักหา get ปะ คือไม่ใช่ว่าแบบอยู่ดีๆมึงก็มาทักหาไม่ใช่พ่อแม่มึงอะแบบ ไม่ใช่ ปู่ย่ามึงอะหรือคนที่มึงรู้จักอะ อยู่ดีมาทักหามึงอะมัน 100%มิจฉาชีพอะไอสัตว์ คือถ้าแบบ เราเนี่ยก็คือมึงลองคิดให้มัน make sense นะทุกคน เราสมมติกูจะทำงานพาร์ทไทม์ใช่ไหมกูต้องไปสมัครงานพาร์ทไทม์ คือเขาก็ไม่รอให้กูมาแบบเข็นมาแบบเฮ้ยน้องสมัครพาร์ทไทม์ไหมน้องคือถ้าเราสนิทด้วยเออนั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าแบบ อยู่ดีก็แบบมาทักมาเนี่ยมันเฮียมันแปลกเกิน คือเขาก็มีคนอ่ะคนแม่งก็หางานกันแบบ บ้าระห่ำอยู่แล้วอ่ะมันไม่จำเป็นต้องไปแบบอ้อนวอนหาของ HR เขาก็ แบบ <coughs> เขาจะทักมาใน LinkedIn อ่ะคือไม่ใช่แบบว่าอะไรแบบ โอ๊ยสัตว์ตกใจ อีอ้วนนี่แม่ง เออสัตว์ของฉันเนี่ยหมาของฉันเนี่ยมันหนีไปอ่ะโอ้ย ฉันไม่สามารถจับมันได้เลยเพราะฉันอ้วน ฉันเนี่ยกำลังเดินตามรอบๆเนี่ยแล้วมันก็เหมือนคนโง่เลย2 อาทิตย์ละ2 ชั่วโมงเนี่ย ฉันไม่หา เออฉันเนี่ยต้องไปทำงานอะนะ อันนั้นจะเจอ movie The Mask นะที่จิมแคร์รีเป็นคนแสดง แล้วก็แจ็ครัสเซล แอดแล้วก็ หมาของฉันน่ะเหมือนมันเลยอ่ะ นิสัย เมียของฉันจะต้องฆ่าฉันแน่ฉันไม่มี ไอ้เจ้าหมาโอเค โอเคโอเคฉันหวังว่ามันจะโอเคนะ คือกูทำงานเพื่อนกูไม่มีเวลาว่างไหมนะ อยู่ไหนแล้วเนี่ย ฉันก็แค่มาที่เกตเนี่ยเออแค่เดินออกมาเลย ดูเลยครับ bad แบบ bad bad คือแบบสมัครปุ๊บให้ทำเลยอะนี่มันแบบว่า bad แบบงานแบบแย่ๆแน่เลยอะทุกคนที่แบบใช้รายงานกูแบบไม่สนทีสนแตกอะไรอะทุกคน แล้วก็มาแบบ message กูแบบคะยั้นคะยอให้กูมาตลอดอย่างเงี้ย เฮ้ย ออกมา อย่ามาเซอร์ไพรส์ฉันนะ คือแบบ นั่นแหละทุกคนมันเป็นงานที่แบบ แย่ทุกคนถ้าแบบบอส แบบมันจิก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 ตลอดแล้วมันไม่ใช่เวลางานนะทุกคน แค่นี้ทุกคนก็น่าจะแบบ แล้วมึงใส่ชุดสีม่วงอ่ะคือใครมันแบบไว้ใจคนใส่ชุดสีม่วงไม่ได้ทุกคน ฉันคิดว่าเธอจะเปลี่ยนใจนะฮะ เพราะว่าพวกมือใหม่ชอบแบบตุ๊ดลูกตุ๊ดกัน ฉันจะปฏิเสธได้ไงเธอแบบใจดี โอเคมาที่งานเลยแล้วกันนะฮะ งานนี้ไม่ได้ง่ายนะแล้วก็ลูกค้าเนี่ยจะมาฮัลโหลออเดอร์แล้วก็เก็บของแล้วก็ สิ่งสำคัญเลยคือ มันจะยุ่งมากๆ เก็บของนั่นเหรอ ใช่ก็เก็บ ขอเก็บจากออเดอร์นี่แหละ ก็ เก็บ นายเอาแบบว่า ถุงไว้บนโต๊ะนะแล้วก็เอาทุกอย่างที่นายต้องการเนี่ยใส่เข้าไป แล้วให้สำหรับคนซื้อแล้วก็ไปให้คนซื้อสิ่งสำคัญก็คืออย่าลืมที่จะเอาเงินด้วยฉันไม่อยากจะ ทำงานที่มันไม่ได้งานอ่ะ โอเคทุกอย่างมันเคลียร์ แล้วอย่างนอกจากนั้นเนี่ยนายเนี่ยไม่ต้อง ทำอะไรพิเศษสิ่งสำคัญเลยก็คืออย่า ออกไปจากขยะ ตรงนั้น นาย ควรจะอยู่ใกล้ๆในนี้แหละ แล้วก็สิ่งสำคัญเลยนะคำแนะนำของฉันนะคือนายต้องปิดประตูตลอด นายพูดถึงเรื่องอะไรอะ ไม่อย่าคิดมากเลยอะเนี่ยคือกุญแจแล้วก็ ชิปจนถึง6 โมงเช้านะอันนี้คืองานหลักของนาย แล้วก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยดีใจด้วย ไม่มีอย่างอื่น ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น ฉันเนี่ยก็พร้อมเสมออ่ะ โทรมาได้เลย โอเค ฉันจะลองดู ก็ดูไม่ใช่งานอะไรแปลกๆนะครับน่าจะส่งยามาทุกคน ให้เดา โอ้ย อุ๊ย ไว้แบบได้ว่ะ แล้วเราไม่มีคอกเหรอแบบไม่คอกกินอะไรเงี้ยไม่มี แล้วไงต่อ ไง อ๋อเนี่ยลูกค้ามาแล้ว ยินดีต้อนรับสู่ร้านสะดวกซื้อคอกนะครับ จะรับอะไรดีครับ สวัสดีตอนดึกนายเป็นคนใหม่แล้วเนี่ย ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน ใช่ครับ ฉันเพิ่งโดนจ้างมาวันนี้ ฉันแค่หวังว่าฉันไม่สามารถนอนอ่ะ ฉันขอ night air นะ อ๋อ ก็คือตอนต้องการแบบอากาศบริสุทธิ์ ต้องการอะไรเหรอครับ ฉันเนี่ย ต้องการน้ำดื่มแล้วก็ แอปเปิล นี่ราคา$3.59ครับ น้ำดื่มอะไรนะ อ๋อ ใช่ น้ำดื่มกับแอปเปิลเท่าไหร่วะสัตว์เลยถามเลยรอบได้ปะจบ สมองกูจำไม่ดี วางอะไรวะ กดอะไรวาง อ๋อ อ๋อ มันมีขึ้นให้เลย เออ ดีวะ น้ำดื่มครับ คุณลูกค้า กดอะไรวางวะ <laughs> กดอะไรวางวะ กดสักตัว A เหรอ อ๋อ ไม่ใช่ ชิปเหรอ A เหรอ ไม่ใช่ Z D Q Q แอปเปิล2ลูกครับ ได้แล้วครับคุณลูกค้า โอเคครับ ทั้งหมด รับมาเต็มจำนวนนะ ไม่มีทอนด้วยไรเหี้ยแปลดิ กูไม่ต้องทำเงินหรอวะ ดีละ ง่ายๆ ไม่ต้องทำอะไรเยอะ แล้วคือเราก็ต้องรอแบบทั้งคืนอย่างเงี้ยนะ ไม่มีอะไรเลย แต่ก็เขาก็บอกว่าให้เราเอาปิดประตูให้แน่นนะ เราก็ไม่ควรจะเปิดเนาะ ใช่ไหมเราเตรียมไว้ก่อนเลยดีกว่า อ๋อ ว้าย สวัสดีครับคุณลูกค้าร้านสะดวกซื้อโครงยินดีต้อนรับครับ โซดา2โอเค นายได้เป็นคนใหม่นะฉันไม่เคยจำหน้าได้เลยฉันไม่เคยจำหน้าได้นะ ใช่ครับนี่มันงานวันแรกของผม ฉันเนี่ยเดินมาที่เนี่ยทุกคืนแล้วก็ หวังว่า อะไรวะ แค่คิดว่านายจะอยู่ในงานนี้ได้เท่าไหร่ มันเป็นคำถามแปลกๆนะครับเนี่ย เราต้อง ห้ามราคาลูกค้าไว้นะครับทุกคนเราไม่ควรจะไปด่าลูกค้ามันจะ ส้นตีนไอ้เหี้ย กูมากูก็ไม่อยากทำงานนี้หรอกไอ้เหี้ยถ้ากูมีงานนี้กูก็ทำอย่างอื่นไง ส้นตีน ได้แล้วครับคุณลูกค้า ก็งานนี้มันตั้ง40 ดอลลาร์ต่อชั่วโมงทุกคนเท่าไหร่วะ300 900 1,000อะประมาณ1,000ต่อชั่วโมงอะมึงบ้าหรือเปล่าแชท ใครจะไม่ทำวะ ทุกคนแบบ ซื้อ2 ชั่วโมงก็ซื้อได้เกมนึงแล้วทำไมตรงนั้นมันมีเลือดวะ2 ชั่วโมงก็ซื้อนั่นแล้วอะ Elder Scrolls of Obsidian Remake อยากเล่นอยู่นะทุกคน สวัสดีครับคุณลูกค้ารับอะไรดี โอ้ นี่มัน night shift เหรอฉันไม่เคยเห็น ที่เนี่ยเปิดหลังจาก มืดเลยนะใช่ครับอันนี้มันเซเว่นเปิดตลอดเวลา ครับ Milk canned food แล้วก็ ขนมปังพีช นมนะครับแล้วก็ขนมนมแล้วก็กระผานกระป๋องแล้วก็ขนมปังครับฉันมีบางอย่างที่ต้องทำในตอนนี้นะครับ ตอนเช้า อย่าทำให้มันมั่วนะ คุณทำงานช่วงนี้เหรอครับ ใช่ครับผมทำงานหลักที่การก่อสร้างข้างหลัง สวนสาธารณะนี้ นี่เป็นครั้งแรกที่ผมมาเช้ามาก ต้องทำอะไรสำคัญก่อน มันก็ต้องทำให้เสร็จก่อนเดทได้นะ ครับ ขอบคุณที่ออเดอร์มานะครับ ขนมปัง ได้ครับขนมปัง แล้วก็ นมนะครับ นมแล้วก็ ขนมปังปลาป๋อง ปลาป๋อง ปลาป๋องครับ ปลาป๋องครับ นี่ครับขอบคุณที่ใช้บริการครับ เสียงกูไม่มีเว้ยไม่มีเสียงบริการลูกค้าเลย เจ็บคอไอ้เหี้ย คนงานบริการมันเหนื่อยนะทุกคน ขอรู้พูดรู้เรื่องคอตลอดอะ ไอ้สัตว์ไฟดับได้ไงอะ ฉันต้องแชทกับ owner มันไฟมันปิดอะ ต้องแค่12124นะฮะที่ไหนข้างหลังร้านอะมันมี generator โอเคแล้วเมื่อกี้มีใครอยู่หน้าร้านวะ เหี้ย1 2 4แล้วไงต่อ สักที มันวิ่งไปแล้วเหรอ อีเหี้ยนั่นมันคือใครอ่ะ นั่นมันอะไรอ่ะ ฉันหิวมากฉันต้องการกินเบอร์เกอร์ก่อนที่จะทำงานแล้วเบอร์เกอร์เอาเนี่ย เรียบร้อยครับ ฉันต้องการไปฉี่โอ้ยเวนเขาบอกไม่ให้ออกแล้วมันก็จะฉี่ ตกใจหมด สวัสดีมาร์คสวัสดีตอนเช้าฉันเนี่ยจะมาเช็คหน่อยนะ เธอเนี่ยก็เขียนมาถึงฉันpower มันดับใช่ไหมล่ะ ฉันกลัวนายจะแบบว่าเจ็บ เจ็บตัวนะเออใช่ไม่มีอะไรหรอก ชิปนายหมดแล้วนะนายควรกลับบ้านได้แล้วฉันเนี่ยจะอยู่ที่นี่แล้วเก็บของให้เอง ขอยินดีครับขอให้เป็นวันที่ดี กูว่ากูโดนฆ่าแน่เลยสักวัน ทำไมฉันรู้สึกแย่มากเลยอ่ะเราทำงานหนักไงเจ็บคอเนี่ยตอนนี้กูเจ็บคอ กูบริการลูกค้าฉันเนี่ยต้อง ล้างหน้าก่อนนะฉันไม่ได้นอนเลยเมื่อคืนอ่ะ นอนน้อยไง เปิดไฟก่อน หน้าตากูน่าเกลียดมากอุ๊ยหล่ออุ๊ยหล่อจังอะ rich ไม่ใหญ่เลยอะ หน้ากูโคตร rich อะ กีก็แชร์จัดอะ หน้ากูกีก็แชร์จัดอะ ลุกแม็กซิ่งบ้าง อะไรวะ ปัญญาอ่อนแหละสเตซี่กันเหรอโอ้ยแล้วเสียงมันวนหน้ามึงปัญญาอ่อนไหมเนี่ย นอนด่วนเลยนะนี่เหี้ยทำงานหนักไอเวนหลอนหมดละ เปิดไฟให้มันสว่างสว่างผีมากูจะได้มองเห็น เอ๊ะ วู้ demo จบแล้ว เออ สนุกดีนะทุกคน แต่ว่ารู้สึกว่าทำงานมันไม่ค่อยสนุกอะไรอ่ะ มันต้องมีmechanic เกี่ยวเนี้ย ฉันไม่แค่ demo นะทุกคน add feature มากกว่านี้ ก็ทำงานdemo ดีวะ ถ้าเกมเต็มมาคงซื้อมั้งเนี่ยเกือบมั้งไม่รู้อ่ะ สนุกดี 375 เกมแล้วทุกคน ก็คงประมาณนี้แหละทุกคนสำหรับเกม Sanity Loop เออ สนุกดีประมาณนี้